สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
น่าจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุดนะ เพราะว่าวันนี้ผมกำลังนั่งอยู่ในรถเอ่อ Alphard นะครับ ซึ่งเป็นรถเอ่อของผู้บริหารของเรานะครับ ทั้งคุณเจแล้วก็คุณจูนนะครับ
โอ้ก็เป็นวันที่เรามีความสุขอีกหนึ่งวันนะครับ แต่ความสุขนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเองเนี่ยเราเห็นโอกาสในธุรกิจแฟรนไชส์ตู้กาแฟหยอดเหรียญในวันแรกเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะมาไกลถึงขนาดนี้ แต่ว่าด้วยตัวโมเดลธุรกิจด้วยตัวเครื่องมือของเราเนี่ยมันมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วผมเห็นว่าธุรกิจเนี้ยมันเติบโตได้มันไปต่อได้ แล้วประกอบกับมีท่าน
อืม
ซี อี โอ ที่เป็นประธานใหญ่ของเราเป็น backup ให้เราเนี่ยก็เลยมีความมั่นใจแล้วก็เชื่อว่าเราทำได้ครับ
อยากจะถามในความรู้สึกว่าวันนี้ได้ทั้งบ้านทั้งรถต้องต้องบอกว่าจริงๆทำ ยี่สิบสี่ ประมาณ
สองปีกับอีกสามเดือนครับ
สองปีกับสามเดือนนะครับพี่น้องได้ทั้งบ้านทั้งรถนะครับผมผมมองว่ามันอะไรที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจได้ได้ขนาดนี้
อันดับแรกก็คือความสุขของเราและคนในครอบครัวครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราทำอะไรเนี่ยเราก็อยากจะทำเพื่อให้คนข้างหลังเราสุขสบาย แล้วเรามองเห็นว่าธุรกิจนี้เนี่ย เมื่อเราสำเร็จรายได้เราอ่ะมันยังเพิ่มขึ้นและมันก็ต่อเนื่อง
อือฮึ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าธุรกิจนี้มันคือการสร้างอาชีพให้คนเนาะ คือการได้ทำบุญด้วยนะครับ
ครับ
แล้วพอคนมีอาชีพมีรายได้ ครอบครัวเขา happy เราก็ happy ไปด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงแบบมีความสุขทุกครั้งที่เราอยู่ในอาชีพนี้ครับ
อืมครับก็นี่เป็นความรู้สึกของทั้งสองท่านผมอยากจะถามแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนธุรกิจผมเห็นทั้งสองท่านทำงานแล้วมีความสุขเพราะรู้ว่าเป้าหมายใหญ่มากนั่นแปลว่ามีเป้าหมายอะไรใหญ่ๆในยี่สิบสี่ครับ
ส่วนจนเป้าหมายแรกนะคะ เราไม่ได้มองแค่ตัวเองเนาะถ้ามองแค่ตัวเองมันก็แค่ทำไปวันๆเราไม่ต้องอะไรมาก แต่วันนี้เรามองเพื่อคนอื่น
อืม
อย่างน้อยเราเรามองไปเพื่อครอบครัวแล้วแหละ เพื่อลูก และที่สำคัญมองอีก step หนึ่งคือเพื่อทีมงาน เพราะว่าธุรกิจนี้เรารู้ว่าคนที่เข้ามาทำธุรกิจนี้จริงจังชีวิตเขา
เปลี่ยนแน่นอน
เปลี่ยนแน่นอน
อืม
เพราะตู้กาแฟแฟรนไชส์เนี้ยมัน จนบอกเห็นโอกาสอีกเยอะค่ะ ที่ทำให้คนชีวิตเขาเปลี่ยนได้ ทางรอดมันมีอีกเยอะค่ะ
อันนี้ผลลัพธ์นะครับที่ทั้งสองท่านได้ทำก็เป็นเรื่องจริงพี่น้องเราทำมาเนี่ยเรารู้ว่าอนาคตธุรกิจ machine หรือในธุรกิจตู้กาแฟและกาแฟเราเนี่ยก็ได้คุณภาพต่างๆให้กำลังใจกับคนที่กำลังทำธุรกิจเดียวนี้บอกเขาหน่อยว่าผลลัพธ์มันมหาศาลให้เขามีความเชื่อเหมือนอย่างที่เราเชื่อเขาเชื่อในธุรกิจเชื่อในผู้นำนะครับเขาถึงประสบความสำเร็จอยากอยากให้คุณจูนคุณเจได้แชร์ความเชื่อนี้ให้กับคนที่กำลังอยากจะสำเร็จเหมือนเราอะได้อย่างไร
ครับผม
อ่าส่วนตัวจูนจูนเชื่อ คือเชื่อเรื่องแรกคือเชื่อเรื่องบริษัท บริษัทมีความมั่นคงนะคะ มั่นคงมากที่สามารถที่จะนำพาเรือลำนี้ไปสู่ออกโลกกว้างได้ เชื่อที่สองคือเชื่อเรื่องสินค้า เชื่อตัวนี้จนเชื่อมากนะคะ สินค้า เพราะว่าเรารู้ว่าสินค้าเนี้ยนำพาเปลี่ยนชีวิตคนได้ เขาซื้อไปเขาได้เงินแน่นอน
อืม
เขาซื้อไปมันสร้างเงินแน่นอน มันคือสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่รู้ว่าวันนี้สินทรัพย์ตัวนี้จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ค่ะ ในเรื่องของการเป็นเจ้าของร่วมแฟรนไชส์ตรงนี้แหละที่จุนมีความเชื่อ และเชื่อเชื่อสำคัญจุนพูดเสมอคือเชื่อผู้นำ
ครับ
นะคะ เพราะจุนเชื่อวิสัยทัศน์จากผู้นำคือวิสัยทัศน์พี่เอกนะคะ พอเราเชื่อผู้นำปุ๊บเราหมดความกังวลเลยค่ะ และที่สำคัญเชื่อตัวเองว่าเราทำได้
yes เลย
อือฮึ
เมื่อไหร่ที่มีความเชื่อตัวเองว่าเราทำได้ เราประสบความสำเร็จได้ คุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
สำเร็จแน่นอน อ่ะคุณเจให้คนที่กำลังมุมมองธุรกิจเราตอนนี้
โอเค คือวันนี้ครับเอ่อผมเองไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนแล้วกันว่าวันนี้ทุกคนมีโอกาสเท่ากัน วันนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในธุรกิจนี้ครับ แต่สิ่งที่มันจะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่คือความเป็นมืออาชีพนะครับฉะนั้นคำว่าเป็นมืออาชีพเนี่ยเราที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับ ความเชื่อสำคัญแหละ แต่ถ้าไม่มี knowledge หรือไม่มีความรู้ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องนึงคือทัศนคติ วันนี้ทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรามองว่ามีสิ่งดีมันจะต้องมีสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้น เราจะต่อยอดยังไงเราทำยังไงให้ธุรกิจเราเติบโตนะครับ หรือถ้าเจอสิ่งไม่ดีนะครับ เราก็คิดต่อว่าเฮ้ยเราได้เรียนรู้อะไรในสิ่งนั้น นั่นเท่ากับว่าถ้าวันนี้ทุกคนเข้ามาแล้วเห็นผมกับคุณจูน หรือว่าหลายๆท่านที่นี่ที่ประสบความสำเร็จมีรายได้เจ็ดหลักในธุรกิจนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีวิธีการอยู่แล้ว แค่เรารู้วิธีการแล้วมีทัศนคติที่ดีกับธุรกิจนี้กับตัวผู้นำกับตัวสินค้ากับตัวเองเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกคนทำได้ล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญก็คือว่าต่อจากนี้ไปบริษัทจะยิ่งเติบโตมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัทนี้มีความมั่นคง แล้วก็สร้างผลลัพธ์ต่อเนื่องให้กับคนที่เดินตามเรามาครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะพูดในฐานะบริษัท ทเวนตี้โฟร์ เองเนี่ยเราก่อตั้งมาตอนนี้เข้าปีที่สี่แล้ว ผมอยากเห็นความสำเร็จแบบนี้เกิดขึ้นหลายๆครอบครัวพี่น้องนับร้อยนับพันที่เกิดขึ้นในธุรกิจเราไม่ใช่เพียงแค่ สองสาม ครอบครัวแต่เราอยากให้มีมากกว่านี้
อืมใช่
นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณจูนเจก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับและเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและอีกหลายครอบครัวอีกหลายคนที่กำลังมองหาโอกาสดีๆผมไม่ได้บอกว่า ทเวนตี้โฟร์ เราดีที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญสุดคือวันนี้พี่น้องเห็นผลลัพธ์ละว่าผลลัพธ์ของเราเป็นยังไงนะครับเราให้จริงสำเร็จจริงนะครับแล้วก็มีรายได้อย่างแท้จริงและที่สำคัญที่สุดคือ มันมีรายได้อย่างยั่งยืนจริงๆครับ
อืม
เพราะว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่ต่อยอดไปยังลูกหลานเราได้อย่างแน่นอน และผมเชื่อว่าคุณจูนคุณเจจะสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จและพระเจ้าอวยพรนะครับสำหรับครอบครัวนี้ให้รถคันนี้เป็นพาหนะที่นำเงินล้านเงินร้อยล้านนะครับมาสู่ครอบครัวของเขาและก็ในธุรกิจของเราและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่น้องใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอฟฟี่ทุกคน ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณคุณเจคุณจูนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กันครับ
ครับ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่